ก็ใช้ไมค์กล้องแล้ว
อันเนี้ย
ฮะ
อันนี้ไม่ใช้แล้ว
ก็นี่ไงไมค์อยู่นี่
อ๋อ
เอาไปนู่นค่ะจุดกลางแดด
เออว่ะ เดี๋ยวเอา ไอ้อะไรวะอินสตาแกรมขึ้นให้หน่อย
ดีไหมดีไหมดีไหม
อีกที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 
เดี๋ยวขออินสตาแก
ดีไหม
อีกทีอีกที
รมของน้องเขาหน่อย
อีกทีอีกที
อันนี้เหมือนตามติดชีวิตลุงพลเลยเดี๋ยวพี่โอ๊ตทำ
วันนี้ <laughs>
เฮ้ยเจ๋ง
มัน
ตามชีวิตลุงพล
ระวังชนเต็นท์พี่เขา
ไป
โอ้โหสุดยอดเลย
อ้อมนะไปตรงนั้นไม่ได้มันต้องไปตรงนู้น
นี่ไงตรงนั้นเดินข้ามไป
ตรงนี้มันติดเต็นท์คนนั้นอยู่ แล้วมันก็เป็นน้ำ
ไหนมานี่
จุดกลางแดด B3
พรุ่งนี้พี่ไปแล้วนะ ผมชอบกล้องตอนมันวายไง
นะเออ
ถ้าวายมันเป็นในนี่เป็น 4K ด้วย
อันนี้เราอยู่ที่ไร่ลุงพลนะไร่เหรอ
ไร่คงเดือนครับไร่คงเดือนไร่คงเดือน
ไร่คงเดือน ไร่คงเดือนนะผม
ไร่ลุงพล ลุงพลอุ้ยมีคนเล่นน้ำไปด้วย
มี
เขาเล่นได้
เล่นได้ น้ำมันใสพอเล่นได้ครับ
ข้ามไปข้างหลังได้
มันติดตรงนี้
ติดอ๋ออ๋อติด
หรือว่ามันเป็นเขา
ขออนุญาตเดินผ่านก็ได้
ไม่ได้อะมันติดพอดี
อ๋อมันเดินทางนู้นก็ได้
อ้อมหน่อย ไปไม่ได้ เขา
มันเข้ามุมพอดี
มันเต็มพอดี
นี้เรากำลังเดินรีวิวดู
รีวิวเดี๋ยวรอบๆ
เต็นท์ของคนอื่นๆนะครับ
เขาเล่นน้ำเนี่ย อะไร
ต้นไม้มันจริงๆมันต้อง
ก็มันเป็นทำเป็นเขื่อนไงมันขุดเขื่อนขึ้นมามันเก็บน้ำไง
มันลึก น้ำมันเข้า
เข้าใจไหมเป็นอ่างเก็บน้ำไงเขาขุดขึ้นมาเพื่อเก็บน้ำ ไร่คงเดือน นี่ไงโดมไง
แสงกำลังสวยครับ
ฮะ
แสงกำลังสวย
นี่
สุดยอดครับ
พี่บาส อาเจ๋ง
ตามไป
เดินตามอาเจ๋งเดินตามลุงพล
เป็น อะไรนะเต็นท์ของแก๊งเรานะครับ
นี่
แล้วก็เดินกันไปขบวนเลยเหมือนยูทูบเบอร์
ไม่กล้านำเดี๋ยวไปบัง เดี๋ยวไปบังลุงพล
ลุงพลพาป้าแตนมา
ไม่กล้าบังเลย
ลุงพลพาป้าแตนมา
ไปครับไป
ไป
ไปครับไป ไปครับ อันนี้ถ่ายห้องน้ำก่อนครับ
ไปห้องน้ำด้วย
อันนี้ห้องน้ำของเราครับห้องน้ำรวม มีเท่าไหร่นะ28 ห้อง
28 ห้องครับ
แยกชายหญิงครับ
ปนกันได้ไม่เป็นไร
วนกันได้28 ห้อง
ตามไปถ่ายอ่ะ
เราจะไปถ่ายวิวตรงนู้น
อ๋อ
ตามติดชีวิตลุงพล
ก็เดินมาต่อเรื่อยๆครับเราก็จะเจอร้านอาหารนะครับ
นี่
ร้านอาหาร
เจ๋งเขามีไมค์เขา
โอ้
ตัดเสียงออก
ไม่ถอดไปแล้วไหม
นี่ ของดีครับผม
ทำอาหารไม่เป็นไม่กลัวครับ
นี่มีร้านอาหาร
เพราะว่ามีร้านอาหารอยู่
สบายเลยสบาย ไม่ต้องกลัวเลย
สั่งหมูกระทะได้ด้วย
อุ้ย มีเรือเป็ดด้วย ผมมองใหญ่เลยตามติดพี่ลุงพลนี่นึกว่าลุงพลมาไอ้สัตว์ แล้วมันยืมไอ้นั่นได้ใช่ไหมไปไหนเนี่ยไปนู้นไหมเหรอ มาได้มันยืมไอ้นั่นได้เหรอเนี่ยเรือใบนะ
ใช่
เสียตังค์ปะ
ไม่รู้เลยพี่
นู่นไหมเหรอ ระวังชนเขาระวังอันน่ะ แสงนั่งสวย ลงน้ำมานี่ใครจะช่วยมึงงมไว้เจ๋ง เฮ้ยเจ๋งเฮ้ยโอ้โหมุมนี้สวยเลยสุดยอดว่ะ
ผมปล่อยเลย
ฮะ
คือปล่อยเลยถ้าโดนลงอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหตอนนี้กำลังสวยแล้วมุมเนี้ยแสงได้ไหมดูดิ
เออพ่อถ่ายแม่หน่อย
ดูสิดูสิ
เออเจ๋ง
ตายเลย
ไปตามติดลุงพล
ลุงพลถ้าโดน
ดูด้วยดูเออ
ลุงหลงน้ำนี่คือจบเลยนะ
ไม่เอาแล้วพี่มันก็พังพอดีเลย โอ้โห
เป็นไงดูมาดูวิวเป็นวิวเนี่ยเดี๋ยวรอบๆเลย360
แสงสวยว่ะ
360ไปเลย
โอ้โห บรรยากาศ feel ได้จริง
ช้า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 ถ้าคนดูมันจะเวียนหัว
ชิวๆชิว
ไปเขา120เฟรมคนเนี้ย ของเขาดี
ๆชิวๆ โอ้
นะครับผมไร่คงเดือนคงกระพัน
กงก็ไป
มีเบอร์โทรโฆษณาให้ด้วยเป็นไงฟรีด้วยไง เอ้ย
อะไรครับคนนี้
นี่คนละยูทูบเบอร์คนละช่องนะ
คนละช่องกัน
อันนี้ช่องกระหลงโป้งพาทัวร์ กระหลงโป้งทัวร์ นี่
ขึ้นอินสตาแกรมด้วย
เดี๋ยวดังเลยนะคนเนี้ยนะ
ติดตามได้ที่อินสตาแกรม
เอาเชิญไปถ่ายนู้นสวยๆนี่แม่ไปถ่าย
ปุ๋ยเมอร์คิวรี
น้องปุ๋ยมิคูรี่เดี๋ยวขึ้นอินสตาแกรมข้างล่างนะครับเดี๋ยวอินสตาแกรมขึ้นข้างล่างเลยอินสตาแกรม ติดตามได้ follow เน้นว่าขอไม่ใช่ นี่นายแพทย์ อาชีพอื่นได้หมด ไม่รับนายแพทย์
กดไอจี กด2 ทีนะคะ
นี่เอ้ย
อาทิตย์ตกนี่สวยแล้ว
ไปเลย ไหนไหนนี่ไงนี่ไง อันได้ไหมนี่ไหม
ไป
ฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งนี้เหรอ เดี๋ยวพระอาทิตย์ตกมุมนี้ครับผมนี่ ถ่ายพระอาทิตย์ตกเลย ทำแลบมาล่ะทำแลบมาล่ะ
ปุ๋ยยืนตรงกลางเลยเด้
เดี๋ยวตัดต่อเองนะเจ๋งเสียงเสริง บรรยากาศเนี่ยว้าว ชิลมาก ตกปลาด้วยนี่มีตกปลาด้วยนี่ ตกปลาด้วย มึงถ่ายให้พี่แอนด้วยปุ๋ย
ปุ๋ยแกต้องถ่ายให้ค่าขายาวด้วย เดี๋ยว มุมไหนเอาแบบ
นี่เขาย่างหมูแล้ว
ถ้าตั้งมันก็จะยาวหน่อย
เต็นท์เนี่ยใหญ่ยิ่งหายเลย ฟินเลยฟินเลย
เออพี่ไปปรับแสงได้
ฮะ ไหนตะเกียงไหน ข้างในใช่ไหม อ๋อเออโคแมนไง โคแมนไง นี่ห้อยสองตัวเลยไงเท่เลยเป็นไงตัวห้อยเป็นไง แล้วอันนี้โอ้โหเป็นไงกระติกข้างหน้านี่อันนี้ตัวนี้ที่เราจะเอานี่ข้างหน้าเรา iron อันนี้อะไร ปิดได้ปิดได้ปิดก่อนปิดก่อน